สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือนุ่นกลับมาจากวัดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนุ่น ระหว่างรอแม่ไปฉีดวัคซีนนะคะ นุ่นก็จะไปเดินโลตัสนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปซื้อของใช้ให้แม่นะคะ ระหว่างรอนะคะ ก็ แม่เพิ่งได้ฉีดเข็มแรกนะคะ แต่พ่อก็คือฉีดไปแล้วนะคะ เมื่อ2-3วันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแม่นะคะ แล้วก็เรามากับคนในหมู่บ้านก็คือมาเยอะมากนะคะ ทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเดินโลตัสกันนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าเราจะได้อะไรกลับบ้านบ้าง งบ 1,000 1,000 งบ 1,000 นะคะ 1,300 บาทนะคะ แม่ให้ซื้อ สไลด์น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำมันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยาสระผมนะคะ รอดูนะคะ ว่าจะได้ของมากี่อย่างนะคะ ในเงิน 1,000 บาทนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในโลตัสนะคะทุกคน ทุกคนเราได้ผ้าเช็ดรถกับน้ำยาไว้เช็ดรถนะคะ แล้วก็ฟองน้ำล้างรถนะคะทุกคน ก็ตอนนี้เราไปซื้อของจนเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตั้งงบไว้ 1,000 หมดไป 2,000 ไม่อยากชิเว้า ก็เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นุ่นมาโลตัสอะสิ่งที่นุ่นขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนคือแบบ เสื้อผ้า ให้หลาน ปกติจะซื้อให้2คนนะคะ ซื้อให้แค่ไอตัวเล็ก2ตัวนะคะ แต่วันนี้ก็คือซื้อให้ตัวใหญ่ด้วย มันบอกว่าน้อยใจอาซื้อให้แต่น้องน้องว่าซั่นนี่นะคะทุกคน ก็เป็นเสื้อธรรมดานี่แหละค่ะ ตัวละ150ก็คือถ้าเป็นไอตัวเล็ก2ตัวนุ่นก็จะซื้อเหมือนกันเลยเนี่ยจะซื้อเสื้อแบบนี้แหละให้ แต่ไม่เคยซื้อกางเกงหรือว่าเป็นชุดให้นะคะ น้อยที่จะซื้อให้เพราะมันแพงนะคะ <laughs> ซื้อให้ได้แค่นี้นะคะ ส่วนไอตัวใหญ่ก็นี่ค่ะ ไม่รู้ว่ามีหรือยังนะ รู้สึกคุ้นๆเหมือนจะมีแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจอะแต่ก็ซื้อไปแล้วนะคะทุกคนซื้อให้หลานนะคะ คือนุ่นมานุ่นขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็ ซื้อเสื้อผ้าให้หลานเนี่ยค่ะทุกคน นุ่นอะชอบนะคะ หลานอะเป็นผู้หญิงแต่ชอบซื้ออะไรที่แบบ เหมือนผู้ชายนะคะทุกคนนั่นแหละไม่รู้เป็นอะไร แบบอยากได้หลานผู้ชายอะไรอย่างนี้ แต่ซื้อแต่เสื้อที่แบบเหมือนผู้ชาย มาก็นุ่นก็ซื้อให้ประจำนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ซื้อให้ตลอด ก็แม่น่าจะยังฉีดวัคซีนไม่เสร็จนะคะทุกคนในตอนนี้เราก็จะไปรอแม่ฉีดวัคซีน วันนี้ก็วันพระเราก็เมื่อเช้าเราก็ไปวัดนะคะ รู้สึกจะไม่มีคลิปลงแล้วนะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรแล้วนะคะ วันนี้ออกมาข้างนอกก็ได้ถ่ายนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน ก็ช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าคนป่วนมันก็จะเริ่มหายไปนะคะทุกคน เพราะว่าเฟซนุ่นนะคะ สตอรี่นุ่น ทำไมนุ่นแบบคนป่วนมันก็มาด่าเนาะว่า เออ ปิดสตอรี่อะไรอย่างเงี้ย ที่นุ่นเลือกที่จะปิด เพราะว่าแบบไม่อยากให้ใครมาก้าวก่ายสตอรี่ของนุ่นนะคะ ทุกวันนี้มันก็เริ่มหาย แต่ถ้าพูดถึงมันอาจจะมาอีกนะคะทุกคน แต่นุ่นอ่ะขอบคุณพี่ๆ FC อ่ะ นุ่นเห็นคอมเมนต์พี่ FC แบบ 2-3 คนนะคะ ที่แบบมาเม้นเนาะ มาเม้นคุยกัน แล้วนุ่นก็เข้าไปตอบความคิดเห็น ตอบคอมเมนต์นะคะ ก็คือแบบนุ่นชอบความคิดพี่ๆเขามากเลยนะคะ คือเขาเม้นได้แบบตรงแบบชอบอะ ก็คือพี่เขาแบบดีมากนะคะ ประมาณ 2-3 คนที่นุ่นเข้าไปเห็นนะคะ 2-3 account นะคะ ที่มาเม้นก็คือพี่เขาเข้าใจนุ่น แล้วก็แบบเม้นได้แบบ เออ เราชอบ เราประทับใจคอมเมนต์นี้มากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนุ่นจะขอหาคอมเมนต์ก่อนนะคะทุกคน แต่นุ่นรู้สึกว่าพี่เขาแบบเม้น เออ ก็โอเคอะ นุ่นอ่านแล้วแบบดีอะ นี่นะคะ พี่เขามาเม้นเนาะ สู้ๆนะคะ คนเก่งอย่าไปสนใจ ให้เวลามันบอกทุกอย่าง FC อีกช่องจะได้เลิกยองมาหานุ่นสักที เออ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบนุ่นก็ไปเม้นแบบว่าขอบคุณหลายๆคนที่เข้าใจนุ่นเนาะ บอกคนที่นุ่นคุยอยู่ขอให้คุยกันนานๆนะครับ และผมขอให้เขาเป็นคนพานุ่นประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าเลือกที่จะปล่อยมือกัน รักษาเขาด้วยใจของเรานะครับ คือพี่เขาเข้าใจนุ่นมากๆ คือแบบนุ่นประทับใจคอมเมนต์พี่เขามาก คือแบบพี่เขาแบบ ติดตามก็จริงแต่แบบไม่ได้มาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเรามากเกินไปถึงว่านุ่นจะมีคนคุยใหม่แล้วพี่เขาก็แบบยังอวยพรหรือว่ามาเม้นคอมเมนต์ดีๆนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ ที่ยังเข้าใจนุ่นนะคะ คือแบบนุ่นอ่านแล้วนุ่นรู้สึกแบบ เออ ก็ยังมีหลายๆคนที่เข้าใจเราเนาะเออคือแบบนุ่นประทับใจคอมเมนต์มากๆเลยนะคะ ทุกคน แบบ เข้าใจนุ่นเสมอนะ ให้เวลามันพิสูจน์ว่านุ่นหรือใครหรืออะไรประมาณนี้เนาะคือแบบ โอเคอะโอเคกับคอมเมนต์พี่เขามากนุ่นอ่านแล้วแบบเออ ก็มีแรงที่จะ ทำ YouTube ถึงทำ YouTube ต่อๆไป ถึงแม้ว่านุ่นน่ะ นุ่นจะมีคนคุยแต่คือแบบทุกคนก็ไม่ได้มาก้าวก่ายเรื่องของนุ่นเนาะนุ่นก็อัปเดตแบบว่า นุ่นก็ถ่ายทั่วๆไปอัปเดตงานในบ้านว่าบ้านนุ่นทำงานอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามในตรงนี้ถึงว่า ไม่ได้ติดตามเรื่องส่วนตัวนุ่นเกินไป หรือว่าก้าวก่ายของนุ่นเกินไปนะคะ เพราะว่าทุกคนน่ะ แบบนุ่นจะพูดยังไงอะบอกไม่ถูกเนาะแต่คือ ก็โอเคกับคอมเมนต์แบบนี้นะคะ อ่านแล้วมันก็ดีใจเนาะที่คอมเมนต์ดีๆ มันก็มีนะคะ ที่ให้กำลังใจกันตลอดคอมเมนต์ที่ไม่ดีนุ่นก็เลือกที่จะลบทิ้งนะคะ ใครคอมเมนต์ดีมานุ่นก็ไปตอบกลับพูดคุย เพราะว่าบางครั้งคอมเมนต์มันเยอะนุ่นก็ตอบกลับไม่หมดนะคะ บางคนก็มาเม้นดี บางคนเม้นไม่ดีนุ่นก็ขออนุญาตลบนะคะ ก็ปล่อยให้มันเป็นตามกาลเวลานะคะ ทุกคนเนาะ มันจะเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะขอตัวไป ซื้อหัวอาหารให้น้องบราวนี่นะคะแล้วเราไปติดตามคลิปหน้านะคะ ว่าจะได้หัวอาหารมากี่กระสอบนะคะ ทุกคนกี่ถุงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ